ไม่หยุด
คน ไปเล่น
ไม่สวัสดีด้วย
แบบนี้นะคะ
ไม่
นี่
นี่
วิ่งเร็วมาก
ไม่
อันนี้นะคะมี
ไม่ใช่
สามารถขอมาได้นะคะ
ไม่ต้องขอ ไม่ได้ถ่ายคลิปอยู่แล้ว
สามารถขอมาได้เลยว่า
ว่าไม่ต้องขอ
สามารถขอมาได้เลยนะคะว่า
ไม่ต้องขอ
อย่าให้เป็นธีมสีอะไรนะคะ
ไม่อย่าเชื่อมัน TikTok ก็ไม่ดัง
นี่ค่ะ ก็มันมี TikTok น่าขยับตรงปุ่มสีเขียวนี้นะมันก็จะเดินเร็วมาก
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
เร็วจริง
อะไรพี่โตก็ไม่ได้บอกว่าไม่เชื่อนี่ล่ะ
อันนี้สามารถปิดบังหน้าตาได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากเอาหน้าตา
น้องคิดไปเองปะเนี่ย
แต่ว่า เราจะเอา นี่นะคะเป็นท่าเดิน เราจะเอาท่าเดินนี้นะครับ อันนี้ไม่อยากได้เป็นแบบคนแบบอันนั้นนะมันเหมือนคนพิการนะทุกคนเราได้ไปแล้วแบบ
โอ้ย กู
ไม่ชอบอยากเอาออก นี่หน้าตา นี่หน้าตาสุดสวยของเรา
คิลเลอร์ควีน
ชอบมากเลย นี่น่ารักแล้ว ทุกคนเมื่อกี้ทะลุประตู
กูแม่งโดนคิลเลอร์ควีนจับยับเลย
อันนี้ก็สวย
ไอ้สอง
อันพวกนี้ก็สวยนะคะ
ลูมี่
สามารถขอกันมาได้นะคะว่าจะให้เอาเป็นแบบไหน
มาก็บีแล้ว กูเป็น
จะให้เอาเป็นสีอะไรนะคะสามารถขอมาได้เลยนะคะ
นี่เพื่อนแม่งเอาไอเซนมา
ขอมาเลย
เหมือนจะกลัวไอเซน
เราจัดให้ค่ะ
ต้องการกดพูด
เอากระเป๋านะคะ
อะไรน้อง
อันนี้มุ้งมิ้งเกินไปนะ
อยู่ๆก็ด่าพี่โตโอ้นิสัยไม่ดี
นี้ดีไหม
เป็นคนนิสัยไม่ดีอย่างนี้เอง
ไม่เอา
เชอะ เชอะ เชอะ
นี่ค่ะ
อามสาย ไม่เชื่อ
อันนี้นะคะวันนี้ขอเป็นธีมสีชมพูนะคะ
ไม่
ใช่ค่ะ
ไม่
เอาเป็น
ไม่
ใช่ค่ะไม่ค่อยมีอันถูกใจสักเท่าไหร่นะคะ
ไม่เอา ต้องการเอามัน
เสือก
อะไร
ขอโทษทีนะคะพอดีพูดกับหมาแถวบ้านนะคะ
น้องเป็นอะไร หมาพูดไม่ได้โง่ โง่โง่โง่สมองต่ำเตี้ยเตี้ยเลี่ยดิน
คือที่เราบอกว่า พูดกับหมาแถวบ้านเนี่ยเพราะว่าหมาเนี่ยเขาคือพี่เราเองค่ะทุกคน
ไม่เชื่อโกหก เกลียดคนโกหก
ไม่ค่ะ
อ๋อก็จะพี ใจเย็นนะเอง
ทุกคนกดใจให้เราไม่ใช่
เฮ้ยมาเลยมาเลยมาได้เลยทุกเมื่อเนี่ย
ทุกคนจะต้องกด ไลค์ให้คลิปเราทุกคลิปเลยนะคะที่เราทำ
ไม่กด
คนละหนึ่งคลิป คนละหนึ่งคลิปค่ะ แค่นั้น ใครยังไม่ได้กดก็อย่าลืมไปกดนะคะ กับทุกคน มี YouTube บ้าง เขาก็จะได้กดให้ ก็เลยอยากให้ช่วยหน่อย เพราะว่าถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยมี YouTube แล้วเนี่ย เราจะไม่กดให้เลยนะคะ จากที่จริงที่เราไม่เคยกดให้ใครเลย กลายเป็นว่าเราจะไม่กดให้ยิ่งขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยเทพอ่ะ มีคนเทพ
มีคนบ้าค่ะ
ไม่ได้ เหี้ย เหี้ยจะโง่เหี้ยเหี้ย
แถวบ้านเรานะคะจะมี
เรื่องควายเหลี่ยมควาย
แบบควายอยู่ เต็มบ้านเลยนะคะ โดยเฉพาะเลยก็คือพี่ชายเรานะคะ เขาขึ้นมอมออยู่เลยค่ะ ยังร้องมอมออยู่เลย
อย่ามาบอกว่าเหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกว่าเพื่อนรักละกัน
ทุกคนสามารถเล่นแบบนี้กับเราได้นะคะ
เหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกว่าเพื่อนรัก
เราชื่อ
โอ้ยเหี้ย เหมือนมึงเฟี้ยวไอ้เหี้ย
ไว้
อะไร น้องด่าพี่โต้ทำไมพี่โต้ไม่ได้ด่าน้อง เห็นไหมมันขึ้นมาเป็นดนตรีเนี่ยเหมือนมึงเฟี้ยว
โอ้โหไอควายเอ้ย นี่ค่ะ
สมองไม่มีตีปัญญาเหรอ
น้องไม่ได้ด่าพี่โต้สักหน่อย
พี่โต้ก็ไม่ได้ด่าน้องพี่โต้แค่พูดตามเพลงเนี่ยมันขึ้นเนี่ยมัน เนี่ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเนี่ย อ้าวโดนลุมอีก
นี่ค่ะน่ารักหรือเปล่า
ได้นะพวกมึงอ่ะได้นะ
ขอถ่าย capture ไว้ก่อน
กูแม่งไม่อยากสดนะเว้ย
คีนะคะ
มีดยังไม่สด
อย่าลืมกดให้เรานะคะ
มีดไม่สดพอ
ทุกคนสามารถมาเล่นกับเราได้นะคะ
เหมือนมึงเฟี้ยวไอ้เหี้ย
เราไม่ได้เล่น
เอา
แบบ VIP คนเดียวนะคะ เราเล่น
ได้นะมึงอ่ะ
ได้กับทุกคนเลยนะคะ นี่เรื่องนี้ก็สวยนะคะ พื้นหลังสวยมากเลย เราไม่ได้เติม Robux นะคะบอกไว้ก่อนเลยว่าเราไม่ได้เติม
มามาละ
Robux อะไรเลยนะคะ แต่ว่าที่เราสามารถ เล่นพวกนี้ได้นะคะ เพราะว่ามันฟรีหมดเลยเว้ยทุกคน ไม่จำกัด เมื่อวานนี้เราก็เล่นแบบนี้นะคะ
แค้นกูเหรอ ไหนไม่ได้ใช้คำว่ามึง ตึงตึง ตึงตึง มากลับมาใช้ละกัน
นี่ค่ะ บางคนอาจจะชอบแบบ นี้นะคะ แต่บางคนไม่ชอบนะคะ เข้ามาเล่นแล้วก็บอกเลยว่าไม่ชอบ
กูชอบ ที่ไหนละ
ตรงนี้นะคะคือชุดนะคะ เราเคยลงไปด้วยนะ ขอโทษด้วยนะคะ พอดีมีคนบ้าค่ะ อาจจะได้ยินเสียงคนบ้าอยู่เล็กน้อยนะคะ
ได้ยินเนี่ยไอ้โง่ไอ้ควายควายขี้ ไอ้ขี้ควายควาย
นี่ค่ะ
ไม่ต้องนี่ค่ะเอ้ย
ทรงผมที่เราใช้นะคะมันก็จะมีเป็นตัวนี้นะคะ
ไม่ใช่ ไม่มี ผมหัวรถ
เนี่ยค่ะ อยู่อันที่สองเลย
ไม่ใช่ ขี้โม้ว่ะ
ด้านบนนะคะ
ไม่ใช่ ไม่เชื่อ
แล้วตรงนี้มีหรือเปล่า
ไม่จริง
ตรงนี้ก็มีนะคะ
โกหก
ด้านบนเหมือนกัน
ไม่โกหก
ไอ้พวกนี้ไม่มีนะคะที่เป็นสีนี้นะคะ
โกหก เลิกโกหกได้แล้ว เลิกโกหกว่าตัวเองมีเถอะ
มีแว่นด้วย
สุดท้ายตัวเองก็ไม่มีเหี้ยอะไรเลยอ่ะ
อือหือ สวยมากเลยค่ะ
เติมเอาแต่ของแบบ ก็มันจนอ่ะครับน้องๆน้องไม่อยากจะอวดอ่ะครับ พอดีบ้านรวยอ่ะ เติมมาละ
ขอโทษด้วยนะคะ เน็ตมันก็อาจจะกากๆหน่อยนะคะ
ไม่
นี่
ไม่
เราชื่อ
เชื่อ
ใน Roblox นะคะ คือ กิติวลา เป็นภาษาอังกฤษ ลงท้ายด้วย 27 นะคะ นี่ค่ะ
ขี้โม้
กดได้เลย
ไอ้สัส
นี่ น่ารักหรือเปล่า
นี่ ปีปีกูเก่ากู
สไตล์ของเราคือน่ารัก
ขี้ปวดขี้ก็ไม่ขี้
นะจ๊ะ โอเค
โอเค
ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ พอดีมีคนบ้าอยู่ใกล้ๆค่ะ บ๊ายบาย